วันนี้บรรยากาศโคตรดีเลยครับ โอ้ บรรยากาศโคตรดีเลย แต่ออกกำลังกายกลับหมดแล้วครับเหลือไม่กี่คนเอง บรรยากาศดี วันนี้กะว่าจะวิ่งรอบโรบินสันสักหน่อย แต่พอดีนึกได้ ว่า ไอ้ร้านค้าก๋วยเตี๋ยวก็สั่งสันใน ห้าโล ถ้าเราวิ่งไปอ่ะไปซื้อสันในไม่ทันแน่ ฉะนั้น เราไม่ไม่วิ่งอ้อมโรบินสันหรอก นู่นในโรบินสันไง ฉะนั้น วิ่งไปหาสันใน ห้าโล ของน้องนุ่นสามโลของน้องฝนสองโล เออ แค่นี้แล้วครับวันนี้บรรยากาศดี เดี๋ยววิ่งต่อดีครับ อ่าดูนาคนวิ่งไหมครับ อืม ลมแรงบรรยากาศดี อ่า รองเท้าไนกี้นี่วิ่งโคตรมันเลยครับนุ่มครับนุ่มเด้งครับ อืม อ้าวงั้นแค่นี้แล้วครับ วิ่งต่อ วิ่งไปถึงรถแล้วไปเอาสันในหันให้เขาห้าโล เอาเงินไว้ก่อน เรื่องกำลังกายเอากำลังกายไว้ที่หลังบ๊ายบาย